วิธีต้มไข่ยางมะตูมหรือไข่ออนเซ็นจากไมโครเวฟง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาทีก็จะเป็นไข่ออนเซ็นและไข่ยางมะตูมกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ เราจะต้มไข่ด้วยการใช้ไมโครเวฟนะคะ เอาไข่กี่ฟองก็ได้ตามต้องการ แล้วก็เปิดน้ำเข้าไปนะคะ ให้เต็มให้ท่วมไข่ด้วยนะ ถ้าไม่ใส่น้ำไข่จะระเบิดนะคะ แล้วก็ใช้ฝาปิดต้องใช้ภาชนะไมโครเวฟเท่านั้น ทุกครั้งที่ใช้ไมโครเวฟจะต้องใช้ภาชนะไมโครเวฟเท่านั้นนะคะ เวลาใช้ก็ต้องปิดฝาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จะต้มไข่ก็ต้องใส่น้ำให้ท่วมก่อน ใช้เวลาหนึ่งนาทีครึ่ง ถ้าจะทำไข่ต้มแบบยางมะตูมนะคะ เราก็ใช้เวลาหนึ่งนาทีครึ่ง แบบไข่ออนเซ็นนะ คล้ายๆไข่ออนเซ็น ก็ใช้เวลาหนึ่งนาทีครึ่ง ถ้าจะทำไข่ต้มก็ใช้เวลา สามถึงห้า นาที หรือสี่นาทีก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าจะออกมาเป็นไข่ออนเซ็นหรือไม่นะคะ ร้อยแล้วเปิดเลย นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูค่ะ เรียบร้อยแล้วเอามาใส่น้ำเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะร้อนมือเวลาปอกค่ะ สูตรกันตอกไข่เลย ค่อยๆตอกนะคะ อ่า แกะดูว่าจะเป็นไข่ออนเซ็นหรือเปล่านะคะ ลุ้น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 สุกไปไหม เปิดดูสิ เปิดดูสิ อีเออ ใช่ใช่เป็นไข่ออนเซ็นจริงๆด้วย นี่ ไหนเดี๋ยวแกะดูนะ เดี๋ยวแกะข้างในดูนะ ผ่าครึ่ง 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 ผ่าครึ่ง
อืมมะตูมพอดีเลย
โอ้โห พอดีเป๊ะเล
ว้าว
ย ลองไปทำกันดูนะคะ ทำไข่ออนเซ็นโดยการใช้ไมโครเวฟค่ะ
ไข่มะตูมเลยนะ
ไข่ยางมะตูมนะคะ เขาเรียกไข่ยางมะตูมหรือไข่ออนเซ็น สุดยอดค่ะ ทานไข่ยางมะตูมกับซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ โอ้ นี่
เอาน้ำราดสักหน่อย
นี่น้ำราดสักหน่อย โอ้ มา
แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆ
มา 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 อ่า ใส่คะน้าลงไปด้วย คะน้าลวกนะคะ นี่ มา มาทานกันเลยค่ะ ใส่น้ำจิ้มรสเด็ดลงไปด้วย นี่เลย ไข่ออนเซ็นของเรา มา มาทานด้วยกันค่ะ